สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมพาเพื่อนๆมาดูผึ้งที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ รังผึ้งรังนี้เพิ่งเข้าประมาณ1อาทิตย์นะครับ เนี่ยครับ เป็นรังที่ผมทำง่ายๆนะครับ ก็คือจะเป็น ฝาดึงออกด้านข้างนะครับ จะเป็นแบบคล้ายๆลิ้นชักนะครับ เนี่ย นี่ครับ ดึงออกมานะครับ นี่ครับ ใช้มือดึงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดนะครับ แต่อันนี้ผมดึงออกไม่ได้ เพราะว่า ผมไม่ได้ใส่ชุดนะครับ ชุดกันผึ้ง ถ้าดึงออกมานี่ผึ้งแห่มาแน่ๆเลยนะครับ คงไม่ต้องบอกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นะครับ ที่เสาผึ้งนะครับ ผมก็จะใช้ผ้าเก่าๆนะครับ แล้วก็ มาพันรอบๆเสาไม้นะครับ แล้วก็เอาน้ำมันเครื่องนะครับ มาทาที่เสาไม้นะครับ นะตั้งแต่ส่วนที่ติดกับรังผึ้งจนถึงที่โคนเลยนะครับ เพื่อป้องกันมดนะครับ โดยเฉพาะมดคัน มดน้ำผึ้งนะครับ มดที่จะมากินน้ำหวาน แล้วก็มีมดอื่นๆอีกหลายชนิดนะครับ เพราะว่ามดพวกนี้ก็จะชอบน้ำหวานมากนะครับ แล้วก็บริเวณเสาของรังผึ้งนะครับ เราก็ต้อง ถางให้เตียนนะครับ เตียนโล่งอย่าให้มีหญ้าขึ้นนะครับ เพราะว่า ถ้ามีหญ้าอะไรขึ้นบนนี้มันจะมาพาด มาแล้วก็ทำให้แมลงแล้วก็พวกมดต่างๆนะครับ เข้ามากินรังผึ้งได้นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ ปัจจัยสำคัญก็คือ ต้องมีดอกไม้นะครับ เนี่ยผมเลี้ยงอยู่ในสวนมะพร้าวนะครับถ้าเพื่อนๆดูนะคือต้นมะพร้าวเยอะนะครับ ผึ้งก็เก็บน้ำหวานจากต้นมะพร้าวแล้วก็จะมีพวก ดอกไม้อื่นๆตามฤดูกาลอีกนะครับ อย่างเช่น เนี่ยครับ ดอกกระเพาะนะครับ ดอกจำปาดะ ดอกละไมนะครับ แล้วก็นี่คือทุเรียนนะครับเขามีดอกทุเรียนพวกนี้แต่หลักๆนะครับเขาก็จะกินน้ำหวานจากดอกมะพร้าวนะครับ ปัจจัยอย่างคือแหล่งน้ำสะอาดนะครับ ที่นี่ก็มีน้ำทั้งปีนะครับ เพราะว่าด้านหน้าโน้นจะเป็นสระขนาดใหญ่นะครับ จะมีน้ำอยู่นะครับ แล้วก็ห้ามใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงและสารเคมีทุกชนิดนะครับ เพราะว่าผึ้งก็จะไม่อยู่นะครับเขาจะตายนะครับ โดยเฉพาะยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะครับ ฉีดพ่นเมื่อไหร่นะครับผึ้งไปหมดเลยนะครับ นี่ครับเลี้ยงง่ายๆแค่นี้ครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นมันจะมีผึ้งมาบินอยู่ ผึ้งงานนะครับ ไปเก็บน้ำหวานแล้วก็กลับมาที่รังผึ้งนะครับ